สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับมีรถมานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็น CLE นะครับ สามร้อย โฟร์แมติก Coupe นะครับ คันนี้จะเป็นรถ สอง ประตูคูเป้รุ่นใหม่ล่าสุดของ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้จะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซีซี นั่นเองนะครับ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ ศูนย์ถึงร้อย เพียงแค่ หกจุดสอง วินาทีเท่านั้นเอง top speed นะครับ ล็อกไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ทีนี้ราคานะครับ ราคาดีมากๆเลยนะครับ สามล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ปกติราคาเปิดตัวพวกรถ สอง ประตูเนี่ยจะ สี่ ล้านกว่าเลยนะครับ อันนี้ให้มาต่ำกว่า สี่ ล้านนะครับ ถือว่าราคาดีมากๆนะครับ แล้วดีไซน์ก็สวยด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูการตกแต่งของตัวรถกันนะครับ ในส่วนของการตกแต่งนะครับ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นโลโก้ดาวใหญ่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีดาวเล็กๆนะครับของ Mercedes-Benz อยู่นะครับในตัวกระจังหน้า เวลาโดนแดดก็จะระยิบระยับสวยงามเลยนะครับ กันชนด้านล่างนะครับ ก็จะดีไซน์แบบ เอ เอ็ม จี นะครับ มีครีบตรงนี้นะครับ อ่าใหญ่ๆตรงนี้ก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้นนะฮะ ไฟหน้าไฟหน้าจะเป็น L อ่าเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแบบ digital light นะครับ ไฟตัวท็อปที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับของ Mercedes-Benz แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ จะมี power dome ขึ้นมานะครับทำให้รถดูแข็งแรงบึกบึนมากขึ้นนะครับ ล้อแม็กนะครับก็จะเป็นแบบ multi spoke นะครับ ปัดหน้าสีเงินนะครับ ตรงอ่าตรงเนี้ยข้างในตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นขอบ สิบเก้า นะครับ ยางด้านหน้าก็จะซีรีส์ต่างจากด้านหลังนะครับ ด้านหน้าจะเป็นขนาดอยู่ที่ สองสี่ห้าทับสี่สิบ นะครับ อาร์ สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ ในส่วนของยางด้านหลังนะครับ ก็ขนาด สองเจ็ดห้าทับสามสิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ ตัว หน้ายางนะครับก็จะกว้างกว่านะครับทำให้เวลาการขับขี่หรืออะไรเงี้ยครับจะทำให้การออกตัวเกาะถนนได้ดีนะครับ รถคันนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ด้านหน้าประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้านหลัง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับในแรงในการขับนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะนะครับ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นลายไม้นะครับ ตัวคอนโซลจะเป็นลายไม้สีดำนะครับ เบาะมีปรับ memory นะครับสามตำแหน่ง แล้วก็มีเบาะร้อนนะครับ เบาะอุ่นให้ด้วยนะครับ เพื่อผ่อนคลายเวลาเดินทางนะครับ เบาะด้านนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ชุดลำโพงจะเป็นของ Burmester นะครับ พื้นที่เวลานั่งไปแล้วนะครับ ตรงนี้พื้นที่ headroom ก็ยังเหลืออยู่นะครับ อันนี้ปรับเบาะแบบนั่งสบายๆ ตัว legroom นี้ก็เหลือเยอะเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมไปลอง นั่งข้างหลังให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเข้าข้างหลังให้ดูนะครับ เวลาจะเข้าด้านหลังนะครับ จะมีตัว ให้ดึงตรงนี้นะครับ เป็นห่วงใช้หนังนะครับ ดึง แล้วเบาะก็จะเลื่อนขึ้นไปข้างหน้านะครับ เวลาเข้ามาข้างหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปนั่งฝั่งโน้นนะครับจะได้กล้องจะได้เห็นเนาะ นี่นะครับเวลาเข้ามานั่ง ด้านในแล้วนะครับ พื้นที่เล็กรูมเนี่ยก็ยังพอเหลือนะครับเพราะเบาะตัวนี้จะเว้าเข้าไปนะครับพื้นที่หลังเบาะของด้านหน้านะครับแล้วก็ ตัวเฮดรูมเนี่ยครับ ถ้านั่งแบบหลังตรงนะครับก็จะเหลือแค่ประมาณนี้นะครับของผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ นั่งไม่ได้สบายมากแต่ก็ยังนั่งได้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้นะครับช่องลมปรับช่องแอร์ได้นะครับตรงนี้ ตัวกระจกที่มองออกไปก็ ค่อนข้าง กว้างนะครับไม่ไม่ได้แคบมากนะครับแต่ว่า มันอาจจะดูไม่ค่อยโปร่งโล่งสบายเท่าไหร่นะครับ ต้องยอมรับกันตรงนี้ว่ารถแบบนี้นะครับพื้นที่นั่งด้านหลังเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้นั่งสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับก็ นั่งได้ครับแต่ถ้าเดินทางไกลมากๆอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ เวลาลงนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับอาจจะลงลำบากนิดนึง มันต้อง เอื้อมอ่าไม่ใช่ก้าวลงมาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ขึ้นลงได้ครับไม่ได้ลำบากมาก สำหรับดีไซน์ด้านหลังนะครับก็จะออกแบบมาให้ดูเต็มดูอวบอ้วนขึ้นนะครับก็มองจากด้านหลังนี่สวยมากเลยครับในวิดีโออาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มาดูคันจริงสวยแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวดีไซน์นะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นแบบว่าดีไซน์เป็นปลายท่อออกสองข้างนะครับเป็นชุดกันชนนะครับจริงๆท่อจะลงด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นชุดกันชนเนาะนะแล้วก็ตัว สัญลักษณ์ CLE สามร้อยนะครับด้านนี้แล้วก็ โฟร์ แมติก นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับติดด้านนู้นนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายสามารถใช้เท้าเตะแฮนด์ฟรีนะครับก็คือเปิดขึ้น ฝาท้ายก็สามารถเปิดได้เลยนะครับพื้นที่สัมภาระก็กว้างพอสมควรเลยนะครับตัวนี้สามารถวางถุงกอล์ฟได้หนึ่งใบเลยนะครับวางทะแยงนิดนึงแล้วก็ในส่วนของเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะครับสามารถ กดแล้วก็พับลงไปยาวเลยนะครับเพื่อใส่ของนะ แล้วก็ฝาท้ายปิดไฟฟ้านะครับ ดีไซน์ของไฟนะครับตัวนี้ก็สวยเลยนะครับนี่ไฟท้ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นไฟเชื่อมกันนะครับแต่ความจริงตรงตรงกลางนี้จะเป็น black piano นะครับจะเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับถ้าเราไม่ใช้เท้าสอดเปิดนะครับเราก็สามารถกดที่โลโก้นะครับตัวนี้ก็เปิดฝากระโปรงท้ายได้เหมือนกันนะครับ ฝากระโปรงท้ายนี่มีระบบกันหนีบด้วยนะครับสมมุติเราปิดปุ๊บมีอะไรมาขวางก็จะเด้งขึ้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับในการใช้งาน ประมาณนี้ อ่าในส่วนของตำแหน่งคนขับนะครับ ก็จะมีเบาะ Memory Set ให้นะครับสามเซตนะครับ สามารถปรับเบาะพวงมาลัยกระจกมองข้างได้เลยนะครับ แล้วก็เซตไว้ได้เลยเนาะในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น เอ เอ็ม จี ท้ายตัดนะครับ เป็น Multi Function นะครับที่พวงมาลัย จอก็จะเป็นจอดิจิตอลนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่จอก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบครับ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบของจอนะครับ นี่เป็นสปอร์ตก็ได้นะครับ ก็จะดูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะดูแผนที่จากตัวฝั่งหน้าจอฝั่งคนขับอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถกดดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าออกแบบมาโอเคเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้าชอบแบบสปอร์ตก็แบบนี้ได้เลยครับ สวยๆ แล้วก็จอฝั่งนี้นะครับ จอของ จอสื่อบันเทิงตรงกลางนี้นะครับ ก็เป็นจอรุ่นใหม่นะครับ ล่าสุดของ Mercedes-Benz เลยนะครับ นี่ใช้งานลื่นไหลมากนะครับ ตั้งฟังก์ชันต่างๆ ก็กดจากตัวนี้ได้เลยนะครับ ตั้งข้อมูลของรถยนต์ต่างๆนะครับ นี่เข้ามากดจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของไฟ Ambient Light นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ไฟรอบคัน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ เอามันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ฟังก์ชัน Comfort นะครับ นี่ ปรับสีไฟในรถนะครับ เปลี่ยนเป็นหลากสีก็ได้นะครับ นี่ไฟสามารถเราเลือก ไฟไฟในช่องแอร์ไฟ ต่างๆนะครับ ตามขอบประตูก็จะสามารถปรับสีไฟที่ต่างกันได้นะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ เป็นสปอร์ตเป็น comfort นะครับ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของ หลังคานะครับ เป็นหลังคาซันรูฟขนาดใหญ่นะครับ สามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่เปิดจากตรงนี้ เป็นสไลด์ไปนะครับ นี่ เปิดซันรูฟก็จะโล่งนะครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะครับ เวลาเราไปเที่ยวที่อากาศดีๆ เราก็สามารถ กดเปิดจากตรงนี้ได้เลยครับ พื้นที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้สองอันนะครับ แล้วก็มี Wireless Charge ช่อง ยู เอส บี นะครับ สามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเราจะต่อเป็น Apple CarPlay ขึ้นหน้าจอเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลของ CLE สามร้อย นะครับ คันนี้อ่ะลืมบอกไปนะครับ มีสีให้เลือก สีดำ สีขาว สีบลอนด์เงิน สีเทา แล้วก็สีเทานมนะครับ เอาไพเกนะครับ มีสีให้เลือกนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ จะมีเบาะแดงกับเบาะดำนะครับ ก็จะ match มากับสีรถนะครับอ่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz K A I B E N Z ครับผม ถ้าสนใจ Mercedes-Benz นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CLE สามร้อย คันนี้ CLE ห้าสิบสาม นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ทั้ง สอง รุ่นนะครับ หรือว่ารถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นอื่นๆนะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ